แฟชั่นมันไม่มีผิดถูกแต่ว่างาน Met Gala ครั้งแรกของลิซ่า มีทั้งคนปลื้มแล้วก็ไม่ปลื้มอ่ะอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะ หลายคนเห็นคลิปแล้วก็เห็นภาพแล้วตอนแรกจะเปิดคลิปให้ดูแต่ว่า iPad คือ เจ๊งไปแล้วอ่ะก็หลายคนเห็นภาพของลิซ่าแล้วก็ชุดแล้วแหละว่าเป็นชุดสไตล์ประมาณไหนเนาะก็เป็นชุดของหลุยส์วิตตองแล้วก็เครื่องประดับจากบูการีก็ว่ากันไปนะคะก็เดินพรมแดง พรม Met Gala เนาะซึ่งงาน Met Gala เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปง่ายๆนะคะหนึ่งคือต้องมีเงินก่อนมีเงินไม่พอนะคะต้องดังมากๆต้องดังพอที่แอนนาวินทัวร์เนี่ยจะดู list รายชื่อแขกแล้วก็จะเป็นคนจิ้มเลือกว่าให้มาอีกทีนะส่วนใหญ่ก็จะ มาเดี่ยวบ้างตามความดังกลับมาจากแบรนด์ต่างๆที่เป็นสปอนเซอร์ในงานซื้อโต๊ะเข้าไปเนาะมูลค่าก็โหเป็นแบบหลายล้านอะก็ว่ากันไปแต่ทีเนี้ย วันนี้นะคะลิซ่าใส่ชุดนี้ออกมาเนี่ยเห็นตั้งแต่เช้าแล้วแหละก็ คือเข้าใจได้คืออย่างนี้แฟชั่นมันไม่มีคำว่า ถูกผิดมันไม่มีคำว่าแบบ อะไรยังไงอะนึกออกปะแต่ว่ามันคงใหม่สำหรับ คนไทยมากๆในบางคนละกันนะใช้คำนี้ละกันในบางคนละกันบางคนมองว่ามันสวยบางคนมองว่ามันไม่สวยบางคนมองว่ามันโป๊เกินไปบางคนมองว่ามันรสมากๆมันปังจริงๆก็แล้วแต่แบบมุมมองแต่ละคนแต่ว่าที่อ่านมาในคอมเมนต์หรือว่าตามสื่อที่เริ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิซ่าไม่ได้ผิดหรอกมันผิดตรงที่ทีม PR หรือว่าทีมดูแลแบบเสื้อผ้าหน้าผมในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบแบบยิ่งเป็นแบบแบรนด์นี้แบรนด์นั้นมันใส่บางที กลายเป็น brand ambassador แล้วแบบบางทีใส่แล้วมันไม่รอดกับแบรนด์นั้นอะไรอย่างเงี้ยทีม PR ก็ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะเขาอันนี้เขาชาวเน็ตนะเขาก็วิพากษ์ประมาณว่าแบบว่าก็อย่าดันทุรัง ส่วนตัวเนี่ยเขาก็มองส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุคเนี้ยเขาคงเตรียมตัวกันมานานแล้วแหละ ในมุมมองของทีมเขาก็คิดว่ามันเลิศแล้วมันก็ดีไงนึกออกไหมคือในตัวของแล้วก็เชื่อว่าในตัวของตัวลิซ่าเองเนี่ยตั้งแต่ออกจาก YG มาเนี่ยก็คือ เขาน่าจะมีสิทธิ์มีเสียง ในสไตล์ของตัวเองในการเลือกของตัวเองมากขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เขาคงคิดกันมาแล้วทีมหลังบ้านอะ ที่แบบว่า ฉันจะมาในสไตล์แบบนี้ฉันจะเล่าเรื่องประมาณแบบนี้มัน feel เหมือนแม่ชมไปนะไปเมืองคานอะแล้วบางลุคเราก็ get บางลุคเราก็ ไม่ได้นะแม่แต่นึกออกไหมคือคนทำหรือคนที่เขาตั้งใจเนี่ยเขาเลือกมาแล้วมันมีกระบวนการความคิดกว่าจะใส่ชุดนี้ไปได้จำไม่ได้ว่าลุคต่างๆเนี่ยต้องส่งให้แอนนาวินทัวร์ดูก่อนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะลองใครมีข้อมูลใครมีชุดข้อมูลนี้ลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยแต่ทุกอย่างอ่ะมันถูกกระบวนการความคิด มันคิดมาหมดแล้วว่า จะต้องยิ้มยังไงจะต้อง pose แบบไหน เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าถุงน่อง ถ้าเป็นที่เป็นปัญหากับชุดนี้ก็คนก็วิจารณ์เรื่องแก้มก้นเนาะแบบว่าถุงน่องต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะใหม่สำหรับไทยสไตล์คนไทยสไตล์ที่บางคนยังไม่เข้าใจ ไม่ใช่ไทยสไตล์อย่างเดียวด้วยนะ เมืองนอกก็มีเริ่มมาแล้วเริ่ม influ เมืองนอกหรือว่านักวิจารณ์สายแฟชั่นเมืองนอกเนี่ยแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยต้องเข้าใจ การวิจารณ์เรื่องแฟชั่นมันเป็นเรื่องปกติ เขามีred carpet มีแบบกูรูด้านแฟชั่นความงามให้คะแนนอะไรเงี้ย มันยังเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่คนไทยก็แบบนึกออกไหมเป็นแฟนคลับก็อาจจะไม่อยากให้ว่าศิลปินอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ แต่ว่าอย่างที่บอก ปีแรกของลิซ่าคนแบบคือทุกคนที่วิจารณ์ก็คงจะคาดหวังว่าให้น้องแบบแบบสวยๆ ปังๆ อลังการแบบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโอเคเขาเอามาแบบสไตล์นี้ ก็ไม่ได้ผิดอ่ะ ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ผิดอ่ะเออนึกออกปะไปยืนจุดนั้นได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วก็เก่งมากๆแล้ว อันนี้ก็ใครชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะคะว่าคุณชอบลิซ่าในสไตล์ชุดแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไร คุณอยากจะฝากสารไปยัง PR หรือว่า costume หรือว่า makeup หรือ hair stylist ต่างๆ ของลิซ่าในการออกงานครั้งต่อไปอย่างไรบ้างเนาะก็ลองวิพากษ์กันแบบเขาเรียกอะไรอะมีสติละกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันแก้มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะเขาคิดมาแล้ว แล้วโลกได้จดจำลิซ่าในแบบ first red carpet นี้แบบไปแล้วว่าแบบ อ่ะ นี่คือลิซ่าจะ present แบบนี้นะคะ เธอคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ